คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สบายดีพี่น้องครับ ฝั่งไทยและฝั่งลาวครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้มาแล้วครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 นะครับ ตรงกับหวยออกหวยไทยหวยใหญ่ก็พอดีครับผม วันนี้ว่าสิได้ตัวใดแล้วครับ มาเบิ่งกันครับผม วันนี้ครับพี่น้อง งวดที่แล้วครับ ไปบ่ถึงดวงดาวแล้วพี่น้องครับ ออก 27 แล้วครับเนาะ ก็ช่างยศก็ให้ 26 แล้วครับ ออก 27 ครับ ถ้าผู้ใดรูดนะครับก็สิถืกนะครับเนาะ ผู้ใดรูดก็สิได้ครับผม ถ้าผู้ใดบ่รูดก็บ่ได้เนาะครับเนาะ งวดนี้เนาะครับ เสียดายเนาะครับเนาะ 27 ครับ ไปตัดออกนะครับพี่น้องครับ แล้วสั่นก็ได้อยู่ ได้เนาะครับเนาะ ก็ช่างยศก็ให้ 24 26 ครับผม เน้น 24 26 ครับเนาะ มันก็บ่เข้านะครับเนาะ มันก็ไปออกข้างหน้าเบิดพี่น้อง ไปออกข้างหน้าเบิดเลยนะครับ เอาเป็นหยังครับพี่น้อง สู้ต่อครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับผม งวดนี้จะได้ตัวใดครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุดสี่โตครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 ครับ เดือน 12 ปี 65 แล้วครับเนาะ ชุดสี่โตก็ได้ตรงนี้ ได้ดังต่อไปนี้ครับผม ก็มี 2320 7510 2422 7528 ครับ นี่คือชุดสี่โตครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 แล้วครับเนาะ เดือน 12 ปี 65 ครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 2320 7510 2422 7528 ครับผม เน้นนะครับเนาะ เน้น 2320 7528 ครับผม 7528 ครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ชุดสี่โตนะครับเนาะ มักกะจดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับ ครับ ก็มาเบิ่งชุด 2 ตัวบนนะครับเนาะ ชุด 2 ตัวบนครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 ครับ เดือน 12 ปี 65 ครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 320 510 422 528 ครับ 320 510 422 528 ครับพี่น้องครับ นี่คือชุด 3 โตนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันที่ 16 ครับ เดือน 12 ปี 65 ครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ ก็ได้ต่อไปดีนะครับเนาะพี่น้องครับ ทวนอีกทีหนึ่งครับ 320 510 422 528 เน้นนะครับ เน้น 320 528 ครับผม พี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม ครับ ก็เบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวบนนะครับเนาะ หวยวันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็ได้ต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ มีทั้งหมดนะครับเนาะ ชุด 2 ตัวบนครับ ที่บ่ทันตัดนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 7 ชุดด้วยกันครับ ก็มี 10 11 28 29 22 21 20 ครับ ชุด 2 ตัวบนครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 ครับพี่น้องครับ ก็มีต่อไปนี้ครับ 10 11 28 29 22 21 แล้วก็ 20 ครับ เน้นครับ 11 28 20 ครับ มีอยู่ 3 ชุดนะครับ เน้นครับ บนครับ 11 28 20 ครับ วิ่งรูดนะครับ สำหรับพี่น้องมักลิงวิ่งรูดนะครับเนาะ รูด 1 กับ 2 ครับ วิ่งรูด 1 กับ 2 ครับ 2 ตัวบนนะครับเนาะ บนนะครับ วิ่งรูด 1 กับ 2 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086-655-7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับ มาเบิ่งชุด 2 ตัวล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 16 ครับ เดือน 12 ปี 65 ครับพี่น้องครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ ก็มีอย่างต่อไปนี้ครับ 23 24 75 78 79 58 ครับผม ชุด 2 ตัวล่างครับ ก็ได้ต่อไปนี้ครับ 23 24 2 75 78 79 58 ครับ นี่คือชุด 2 ตัวบนครับ เน้นนะครับเนาะ เน้น 23 กับ 75 ครับ เน้น 23 กับ 75 ครับ คือ 2 โต วันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 ครับ วิ่งรูดนะครับ สำหรับพี่น้องมักวิ่งรูดครับ วิ่ง 2 กับ 7 ครับ วิ่ง 2 กับ 7 ครับ ล่างครับ วิ่ง 2 กับ 7 ได้พี่น้องเด้อ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม กลับมาเบิ่งชุด 2 โตล่างบนนะครับเนาะ ชุดกันครับ 2 โตล่างบนครับ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 ครับ ชุดกันล่างบนครับ มีทั้งหมดนะครับ 12 ชุดนะครับ เอ้ย มีเก้าชุดครับพี่น้อง มีอยู่เก้าชุดเลยครับ ก็มี 23 24 75 28 22 20 10 11 78 ครับผม ชุดกันนะครับ ล่างบนครับพี่น้องครับ มี 23 24 75 28 22 20 10 11 75 ครับ เน้นนะครับเนาะ เน้น 23 75 28 20 นะครับ แล้วก็ 10 ครับพี่น้องครับ ก็ลองมานะครับเด้อ มีอยู่ เน้นก็มีอยู่ 28 20 23 75 ครับ รองลงมาก็ 10 ครับพี่น้องครับ ตัวเน้นก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับ แล้วก็ตัวรูดนะครับเนาะ วิ่งรูดล่างบนครับ วิ่งบนนะครับเนาะ 2 กับ 1 ครับ วิ่งรูดล่าง 2 กับ 7 ครับ สำหรับพี่น้องที่มักรูดนะครับ ก็จดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านครับผม ทุกอย่างคือแนวทางครับผม มันบ่มีไผฮู้ครับพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับ ทุกอย่าง ครับ ก็มาเบิ่งเบิ้ลนะครับเนาะ เบิ้ลงวดนี้ครับ สิได้ตัวใดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับผม เบิ้ลงวดนี้เนาะครับเนาะ ก็มีอยู่ 22 ครับพี่น้องครับ แล้วก็ 11 นะครับ 22 11 แล้วก็ 44 ครับพี่น้องครับ เน้น 22 ครับ 11 ครับผม เน้น 22 ครับ 11 ครับ ชุดเบิ้ลนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเบิ้ลครับ 66 ครับพี่น้องครับ งวดนี้มันสิมาเบิ้ลอีกบ่พี่น้องครับ บ่มีไผฮู้เนาะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับผม
ครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วเป็นจังได๋ครับพี่น้องครับ งวดนี้นะครับเนาะ ก็สิเข้าบ่ครับ บ่มีไผฮู้นะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชมครับ ทุกอย่างเป็นแค่สูตรเป็นแนวทางครับผม ก็พยายามเต็มที่ครับ ให้พี่น้องถูกครับ ข้างบนข้างล่างเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ก็ให้พี่น้องถูกข้างบนข้างล่างด้วยครับเด้อ นะครับ งวดที่แล้วก็ให้บ่ถึงเรื่องดาวนะครับเนาะ ได้แต่รูดอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องรวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะครับเด้อ ครับ ก่อนจะจากกันนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันครับ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันนะครับ ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม เราเป็นแค่แนวทางนะเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมซื้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่างยศนะครับผม เป็นกำลังใจครับผมเนาะ ผู้ใดก็มีน้ำใจครับ เวลาถือกับข้างล่างนะครับเด้อ พร้อมเพย์ครับ 0850719675 ครับ นายสมยศ ศรีราตรีนะครับ มีน้ำใจนะครับ ก็โอนเข้ามาได้ครับ ผ่านทางช่องนี้เลยนะครับผม แต่วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ